แมตต์เฮอร์มันเซนผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ซิตี้เขาคือตัวแทนแคสเปอร์ชไมเคิลอย่างแท้จริง สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ ทางช่องฟุตบอลสเตชันสวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชมคลิปนี้ประเด็นจิ้งจอกวันนี้ครับ Fox Issue ก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับสกู๊ปที่เขาสื่อท้องถิ่นอย่างเลสเตอร์เชอร์ไลท์เนี่ยมีการทำมาเกี่ยวกับแมตต์เฮอร์มันเซนนะครับว่าจะเป็นตัวแทนของแคสเปอร์ชไมเคิลในอนาคต รวมถึงทีมชาติเดนมาร์ก นะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากทุกท่านนะสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามและฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าทุกท่าน คิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มเฮอร์มันเซน ในฤดูกาลนี้กับเลสเตอร์ซิตี้จนมาถึงปัจจุบันนี้ แน่นอนว่าทีมจิ้งจอกเลสเตอร์นะครับเซ็นสัญญากับแมตต์เฮอร์มันเซนเข้ามาด้วยราคา 5 ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ต้องบอกได้เลยว่าในตอนนี้นะครับ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะฮะคือทางแล้วก็มีทางด้านของผู้ช่วยโค้ชของบรอนบี้ครับ มาตินเลทอฟนะครับเขาเชื่อว่าแมตต์เฮอร์มันเซนเนี่ย จะเป็นผู้รักษาประตู หนึ่งในตัวแทนของ ประเทศเดนมาร์กและก็เป็น หนึ่งในคนที่จะมาแทนแคสเปอร์ชไมเคิล แน่นอนว่าก่อนหน้านี้แคสเปอร์ชไมเคิลก็เป็น คนที่ประสบความสำเร็จกับทั้งเลสเตอร์ซิตี้นะรวมถึงทั้งกับทีมชาติเดนมาร์กด้วยก็เป็น ใช้คำว่าลงเล่นให้เดนมาร์กมานานนะครับ เฮอร์มันเซนเนี่ยได้มีใช้เวลากับ บรอนบี้เนี่ย8ปีเลยนะ ก่อนที่จะมาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้อ่ะ ใช้เวลาอยู่กับบรอนบี้8ปี และได้ทำงานกับทางด้านของเลทอฟเนี่ย ซึ่งเป็นผู้ช่วยโค้ชเนี่ยของบรอนบี้เนี่ย6ปีด้วยกันนะครับเขาบอกว่าในตอนนี้เองครับแมตต์เฮอร์มันเซน เขาไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถเล่นในระดับสูงได้นะครับ เราเห็นเขาตั้งแต่เขาใช้เท้าเขาการเซฟอะไรตั้งแต่ U17 เขาสามารถจ่ายบอลได้ดี และเขาก็มีshot stopper ที่ดีด้วย มันเป็นเหมือนกับ complete package เลยก็คือแบบ มีครบแพ็กเกจทั้งเซฟ ทั้งใช้เท้า นะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเลือกเขาเข้ามาในทีมนะครับ เพราะเราเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆ เราเลือกเข้ามาบรอนบี้ นะครับ จนปัจจุบันนี้เขาแสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์fantastic ของเขา ในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับบรอนบี้ทุกช่วงเวลา เขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ การออกจากเลสเตอร์ซิตี้เป็นการออกนอกประเทศครั้งแรกของแมตต์เฮอร์มันเซนแต่มันแสดงให้เห็นว่า เขาไม่ได้รู้สึกแบบต้องปรับตัวอะไรมากมายเลยกับการมากับเลสเตอร์ซิตี้ มันเป็นเครื่องหมายที่เหมือนแสดงว่าความมั่นใจในตัวเองของเขา ความนิ่ง ความเชื่อมั่นใน ศักยภาพของตัวเอง ที่เขาสามารถเล่นกับทีมอย่างเลสเตอร์ได้ แม้ว่าทีมจะเป็นทีมแชมเปี้ยนชิพ แต่ นี่ต้องอย่าลืมว่า มันคือการออกนอกประเทศครั้งแรกของแมตต์เฮอร์มันเซนนะครับ แน่นอนว่าการออกนอกประเทศครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ อาจจะต้องใช้เวลาในการแบบ ตัดสินใจอะ ตอนก่อนที่เขาจะมาเลสเตอร์เพราะอะไร เพราะมันคือการออกนอกประเทศครั้งแรกแล้วถ้า สมมุติว่าแมตต์เฮอร์มันเซนออกมาแล้วเกิดแบบปรับตัวไม่ได้หรือเกิดแบบเกิด homesick เนี่ย มันจะไม่ดีต่อทั้งนักเตะแล้วอนาคตของทีมชาติเดนมาร์ก แต่เฮอร์มันเซนไม่คิดแบบนั้นนะครับเฮอร์มันเซนคิดว่าการมาเลสเตอร์คือโอกาส นะครับ และมันก็แสดงเห็นว่าเขาพร้อมแล้วที่เขาจะ high level เล่นระดับสูงขึ้นไป และในตอนนี้เองนะครับแมตต์เฮอร์มันเซน ได้ติดทีมชาติเดนมาร์กชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทางด้านของโค้ช ของทีมชาติเดนมาร์กเนี่ย ยังบอกถึงพูดถึงแมตต์เฮอร์มันเซนด้วยนะครับว่า เขาเนี่ย จะคือผู้รักษาประตูในอนาคตอย่างแน่นอนพวกเราทุกคน respect เคารพแคสเปอร์นะ แต่ ในต่อไป แมตต์เฮอร์มันเซนก็จะขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติเดนมาร์ก แต่ชไมเคิลก็ทำทุกอย่างให้กับทีมชาติเดนมาร์กไว้เราก็จะไม่ลืมเขาเหมือนกันและแมตต์เฮอร์มันเซนก็จะขึ้นมารอจ่อและตอนนี้ ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าแมตต์เฮอร์มันเซนตอนนี้เป็นมือ2ทีมชาติเดนมาร์กชุดใหญ่เลยนะครับรอแค่แคสเปอร์ชไมเคิล retire แต่แน่นอนแหละไม่ใช่แค่มีแค่เฮอร์มันเซนคนเดียวเขาก็มีผู้รักษาประตู ของยูเนียนเบอร์ลินอย่างเฟรดริกลอนนอลอีกนะครับที่ต้องมาแข่งขันกันใน2คนนี้นะแต่สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวรอดู นี่ก็เป็นเรื่องของแมตต์เฮอร์มันเซนก็อย่างที่บอกไปแหละเนอะการออกนอกประเทศอะไรบางทีมันก็เป็นเรื่องยากแต่แมตต์เฮอร์มันเซน มันผมทำให้ไม่รู้สึกเลยว่าเอ้ย เหมือนกับ ในมุมมองผมนะแมตต์เฮอร์มันเซนแทบไม่ได้ปรับตัวอะไรมากเลยคือก็ฟอร์มดีแล้วก็โอเคเลยอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งนะผมรู้สึกคือการมีอาจจะมีแบบคนที่แบบพอคุยภาษาเขาได้อย่างเช่นยานิกเวสเตอร์การ์ดไงที่เป็นกองหลังด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วก็มีไอเวอร์เซนด้วยอะไรเงี้ยที่แบบอย่างน้อยก็เหมือนมันเหมือนมีเพื่อนเนอะ อะไรเงี้ย ก็ผมเห็นด้วยกับสกู๊ปชิ้นนี้มากเลยว่า ว่ะ การออกจากนอกประเทศมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ยแต่เขามาแล้วแบบมันไม่แทบไม่มีจุดบอดจุดอ่อนอะไรเลยอ่ะมันแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของเฮอร์มันเซนจริงๆว่าเอ้ย คุณพร้อมที่จะเป็น ไปในอีกระดับหนึ่งและเส้นทางการค้าแข้งของ เฮอร์มันเซนกับชไมเคิลมันก็มีความคล้ายกันคือมาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่แบบทีมอยู่ในระดับลีกรองอ่ะแล้วเดี๋ยวเนี่ยกำลังจะพาเลสเตอร์เนี่ยขึ้นไปพรีเมียร์ลีกเหมือนกับแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ย หรือว่าเลสเตอร์จะถูกโฉลกกับผู้รักษาประตูเดนมาร์กก็ไม่รู้นะ ครับผู้รักษาประตูเดนมาร์กโค้ชชาวอิตาเลียน <laughs> อย่างเช่นลาเนียรี่ก็เป็นอิตาเลียนนะมาเลสกาเป็นอิตาเลียนประมาณนั้น ทีนี้มาเข้า part มาพูดมุมมองส่วนตัวผมหน่อยเอาตรงนะ มีหนึ่งสิ่งเว้ยที่ แมตต์เฮอร์มันเซนดีกว่าแคสเปอร์ชไมเคิล คือแมตต์เฮอร์มันเซนอาจจะอายุน้อยกว่าหล่อกว่าอะไร <laughs> แต่ อันนี้ก็เรื่องความหล่อนี่มันก็ผมก็เห็นด้วยนะครับคือใครที่ หล่อๆผมว่าแมตต์เฮอร์มันเซนก็ไม่เป็นรองอะใครอะโดมินิกโซบอสไล อะไรอะ หนุ่มเกาหลีอะไรชื่ออะไรนะจองวงยุกซอยเตียงซุดอะไรเนี่ยมาเหอะมาวัดกับแมตต์เฮอร์มันเซนสักหน่อยนี่เดี๋ยวภาพนี้ดูภาพนี้คือหล่อมาก แต่เสียดายมีแฟนแล้วจบแม่ แต่ไม่ได้หรอกถึงไม่มีผมก็ต้องไปต่อคิวนะนี่ ไง นี่โคตรหล่อ คือหล่อจริง แต่ว่าผมอาจจะต้องไปต่อคิวอะไรเงี้ยเราก็ตอนแรกเราก็อุตส่าห์แบบ รู้สึกดีอะไรเงี้ยแต่พอมีแฟนก็แบบอ่ะโอเค <laughs> หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะครับแต่ว่าหล่อมากแมตต์เฮอร์มันเซน นั่นแหละคือ อย่างที่บอกไปเฮอร์มันเซนเพิ่งอายุ23ก็เดี๋ยวรอพัฒนารอเก็บประสบการณ์ออกไปแล้วเดี๋ยวดูว่าในต่อไปจะเป็นอนาคตของ แคสเปอร์ชไมเคิลได้หรือไม่ ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนพิสูจน์ฟอร์มของแมตต์เฮอร์มันเซนครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe สวัสดีตัวผมเองต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย